สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะจ้า มากินข้าวพี่น้อง ขั่วจิหล่อกับปิ้งซี้นสองต่อนพี่น้อง แจ่วปลาบั้มเนาะพี่น้องเนาะ มามามา แซ่บๆนำกันจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนมาพี่น้อง
หิวข้าว
ขั่วจิหล่อเด้อพี่น้อง
มากินนำกันพี่น้อง
แจ่วปลาบั้ม
กินไปกินมาก็เริ่มติดเนาะแจ่วนี่
หิวข้าวพี่น้อง ล้างเห็ดเบิดมื้อเลยอ้นกะ ล้างเห็ดแล้วก็ล้าง
หิวข้าว แซ่บๆพี่น้อง
ตาตุ้ยแล้วบอกว่าแจ่วปลาบั้มใส่แป้งนัวอีกว่ะ ใส่แป้งนัวเด้อ
มันจึงแซ่บ
ใส่แป้งนัวบ่หลาย
มันจึงแซ่บคัก
แล้วก็เริ่มชิมกับแจ่วปลาบั้ม เริ่มแซ่บ
หลับพี่น้อง หลับคักหลับแน่ ไปหาเห็ดสองเทื่อ
เมื่อยเนาะ
เมื่อย แล้วก็ตื่นพี่น้อง หิวข้าวบัดนี้
ช่วงนี้ก็สิเห็นแต่คลิปไปหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็
เอาบ่หมากอันนั้น แข้ง เอาบ่หมากแข้ง
แข้งกำลังเป็น
รัฐบาลก็จะปลูกหมากแข้ง หาเราบ่ติดแต่ว่า
เนาะ
มักกินหมากแข้ง
บอกแล้วมาขุดเอาหลายๆกก
แล้วก็เติมดินมันเลย
กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว
ปลาเนาะ
ล้างเห็ดต่อ ล้างแล้วก็นึ่งบัดนี้ หอม
มื้ออากาศดีเนาะ ฝนบ่ตกพี่น้อง ทางก็เริ่มแห้งแน่พี่น้อง
ข้าวนึ่งฮ้อนๆ หิวข้าว แซ่บดีกว่าจ้า กรอบกรอบเนาะ เป็ดบาเต้กับฮ้องบอกว่า 6 โมงกินเกลือพี่น้อง เพราะว่าเกลือกินค่ำๆแล้วกินก็นอนเลย เกลือตะเว็นหลายมันวนมันส่อพี่น้อง ฮ้องหาพ่อละ
นี่สงสัยหิวอะ
มื้ออื่นบาเต้ว่าสิพักผ่อนเบิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นว่า บางทีเห็นหมู่เอามาเป็นกระต่าปัดห่าวอีกแล้วพี่น้อง บ่เป็นผักนะ แล้วก็เพิ่นเมื่อบ่ไป
เอาเปาอยู่ถิ่นในนะ เอาจิตแถวนี้ก่อน <laughs> ต้นไม้อยู่แถวนี้ ไปได้ยังบ่เห็น
ก็ไป จะไปหาขุดจิหล่อครับ หาเห็ด
ไปหาบ่อนเอามือตะเบ็ดก็ยังเจออยู่สองสามดอก เอาบ่หมด
ครับ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
บ่ฮู้แต่ว่า
ผู้บ่ไปหาก็เมื่อยพี่น้อง หน้า หนุ่งหน้ามองกับเพชรอยู่หั่นเนาะ
<laughs> หาเวียกให้เพิ่นพี่น้องเลยก็ไปหา นี่เอามาให้เพิ่นนั่นน่ะ อยู่ซื่อๆ ไปเวียนนั่นเจ็บท้องมาย่างอยู่ ไปหาอยู่ว่ะ บ่หาก็ได้กินอยู่ เอาไป ขูดตีนเอาขูดตีน
ปะตุกเลยแล้วคอมเมนต์ บ่ว่าเจ้าเป็นคนไปหาสาวอ้นเจ้าก็ไปน้ำมันบ่วะ ป้าเอ้ยจะว่า
เออ
บ่ไปไปเต้ไปว่ะ
เพิ่นว่า
เตี้ยโทรมาอีกแรง
เออว่าเด้อ
นี่เฮ็ดน้องชายสิมา คนคือมันก็หาได้อยู่เนาะเฮ็ดว่ะ คนคือมันก็หาได้อยู่เนาะว่ะเอื้อยเจ้าเพิ่นโทรมาแรงเตี้ย
เดี๋ยวหยอก เอาจะกินในเมืองแล้ว มันมีปัญหาเด้
เออมันก็หาเป็นอยู่เนาะว่ะ จ้ามันหาบ่ได้หาบ่เป็นว่ะ
โอ้ย อื่นก็หาได้เฮ็ดโง่ก็หาได้เฮ็ดเพาะก็หาได้ ป้าก็กระตึกได้ เรื่องหาก็หาได้ หักยอมเรื่องหนึ่งพี่น้องจีหล่อ <laughs> ไปเพิ่นสอนอยู่พี่น้องขุดเนื้อนี่เด้อเด้อเด้อขุดไปบัด เอาขุดเจยเจยเจยเนาะให้มันเห็นฮู ให้มันเห็นมุม พุ่นละบัดเพิ่นได้ลูกแล้วพาเพิ่นสอนอีก ทำแดงก็ได้ยามทำแดงมันเนาะ ยอมแต่ฮู้จีหล่อนี่ ฝึกมันฝึกเนาะฮู้จีหล่อ
เห็นอยู่พี่น้องคอยมันน่ะบ่เต้ขุดน่ะ แต่ขุดไปขุดไปเพิ่นเฮ็ดเสียฮู้หั้นนะพี่น้อง
ยังตามกันนะ เคยได้ฮู้เดียว เบิ่งเขาขุดคือง่ายฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาแบบ
โอ้ยมาตื้นๆหนึ่งเดียวนี่ฮะฝนตกมันบ่ได้อยู่เลิก
ง่ายมากโซ่หามาง่ายก็เก่งพี่น้อง
เก่งบ่อ้าย
มากินเก่ง ข้อกระป้อมก็ ชูเขาบ่ได้ของกระป้อม ให้เป็นข้องนะ บ่ได้ข้อกระป้อม
บ่
เออ อันนั้นที่หลอกที่รอนี่
ห้องป้อมมาได้แล้วก็ยังอยู่บ่เต้พี่น้องเลยแต่ว่า คือว่าอะไรที่รอพี่น้องน้อมเพิ่นน่ะ
ไปลาพี่ละน้องเนี่ยเห็นไหมเกลือเป็นเกลือไก่แบบ
อย่าไปไก่บ่
ลาพี่ละเพิ่นลาพี่ละน้อง
ลาป้าแล้วลุงลาพี่แล้วน้องไปก่อนพี่น้อง สบายดีเด้อ
พี่น้องลาไปก่อน